เออผู้ใดมาหาเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา
โอ้
เอา
ตานตา อันนี้ไปหา
แล้วยังไง
ผลไม้ป่ามาฝากท่านตา
โอ้เป็นอะไรมาจากไหน บ่อยพ่อโดนแกลงไหลเนาะ เดี๋ยวโอ้ยังแล้ว
เอาดีๆค่ะ
มองมาไกลนึกว่าซีอุย
อันนี้ลูกศิษย์ติล่าเมื่อบ้านเด้อ
ห่วยคือไปไวมาไวแท้
เอาติกลับบ้านกลับเมืองอายุหลายแล้ว
แล้วเมียน้อยที่อยู่โคราชน่ะได้คุยกันบ่
เอาไว้ก่อน
ฮะอันน้องเมย์อะนะที่คุยเมื่อคืนน่ะน้องเมย์น่ะ
เดี๋ยวโทร
หรือว่าน้องก้อยสารคามนะ
เดี๋ยวจะโทรไป
แน่เมื่อคืนยังคุยกันอยู่
พระเจ้าตาก็ส่งมา
ข้างหลังมานี่เมียนอนรับไว้เด้อ
จูจูจู เจ้าก็ไปน้ำข่อยละ
เอาก่อนกลับนี่เอาของขลังไปเด้อ
โอ้ยขอบคุณพระเจ้าตา อันนี้มันคืออย่างพระเจ้าตา
อันนี้คือกระปู800ขา
พระอบ
เป็นของขลัง
พระอบ
คันปล่อยเอ้ยพระอบลองดมมันหน่อย เอาบือบือเอาไหมขาดขาด
เอาไว้เอาไว้
ขาดขาด
เอาไว้ไว้ไว้
เอาสิเมื่อเป็นไงขึ้นเมื่อเร็วแถว
เมื่อไรพระเจ้าตา
ครับเอา
สิกลับบ้านกลับเมืองแล้วเด้อเพราะว่าอายุหลายแล้ว
อันนี้
มาเรียนนำพระเจ้าตาก็โดนเติบแล้ว
อันนี้เอาพระอบไปนะ
อันนี้พระอบเนาะ
แมน
เปิดกลางทางบ่
กะเปิดดมได้
ห้ามเปิดห้ามเปิด
เออห้ามเปิด
ห้ามเปิดมา
เอาคัดคัดคัด
ครับ
ห้ามเปิดห้ามเปิด ต้องให้ถึงที่ก่อนนั่นไอ้
เปิด
ฤาษีบอกว่า ห้ามเปิดกลางทาง
อ๋อให้เปิดที่บ้าน
แม่ต้องถึงจุดหมายปลายทางก่อน
โอเคโอเคเบือบือบือคัดคัด
สี่
ขาดอีกแล้ว
ห้า
3 2 1
action เออเป็นไงคือเมื่อไว้แท้วันนี้เนี่ย
โอ้ยลูกกับมาเรียนหนังสือกับพระเจ้าตาจนเฒ่าแล้ว ก็จะไปปกครองเมืองนะ
เอานี่เอาพระอบไปปกปักรักษา
ขอบพระคุณพระเจ้าตา
ห้ามเปิดระหว่างทางโดยเด็ดขาด ไปฮอดบ้านค่อยเปิด
เอานางโมลีเตรียมตัวเด้อเจ้าอ่ะ
จุ๊ๆพระเจ้าตาก็นอนลงไปบ้าน
โอเค
เออโอ้ยนอนดิเอา
นอนเด้อบัดนี้เด้อเดินทางปลอดภัยเด้อ
ร้อยเปิดแล้วนะพระเจ้าตาเปิด
มันปูดองได้ไอ้มันปูดองได้น่ะครับมันปูดองหมายว่าชีวิตลำเลียงบ่ไอ้เอาบ่
อ่ะ
แล้วคำมีแสดงละครรอบหน้าไหม
ยังว่าอยู่เนี่ย
งานกีฬาสีเนี่ยเรามาซ้อมกัน
เป็นยังไง หน้าตา
นะครับ
โมลา
อัน
ในขณะที่ พระฤาษีกำลังรับนั่นเอง
ครับผมอาจารย์ทโคลบก็
แอบ
ได้เปิดแอบเปิดนะครับผมพระอบเนาะ
ทำไมต้องร้องไห้อะสิอุ้ย
พอเปิดแล้วแสบตา
ก็ดีใจ
ไปยัง
โมลากับบ้าอาบน้ำ
พระฤาษีที่เขาทำมาเรื่องเลยด้วย
โมลากับบ้าอาบน้ำ โอ้ย โอ้ยน้ำตาก็จะไหลพระเจ้า พระเจ้าตา
รอพระเจ้าตาหาย
พระเจ้าตา เดี๋ยว
โอ้ปากมาได้เลยบ้านดิ
โมลา
ก็ตอนนี้
เป็นอะไรกันนี่
แล้วพบกันตอนหน้า
นะครับผมระหว่างทางเนาะนะครับ จันทโคลบ เดินทางระหว่างทางก็ได้เปิดแอบเปิดพระอบนะครับผมขัดคำสั่ง
เดี๋ยว
เจ้าตาเนาะนะ
โจร โจรโจร โจรป่าย่ำใดที่มา
จนปลาจนปลา
โจรป่า
ตอนนะ
โจรป่าย่ำใดที่มา
นู่นเดี๋ยว เจ้าจะเล่นกันไปเล่นตรงกว้างๆนู่นหน่อยเข้าป่านู่น
เดี๋ยวต้องให้ FC รอชมตอนหน้า
ตอนหน้า
ตอนหน้าเรามาติดตามกันดูนะครับผมว่า ที่จันทโครบนะครับผมได้เปิดพระอบแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมแล้วจะมีอะไรนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผม
ซีอุยมาเร็วเร็ว
โจรป่าย่ำใดที่มานี่ ก็ที่บ่ต้องให้เพิ่นโยนมีดดอกก็ดีเอามีดมาให้เจ้าเอง ป้า โอ้ยโมลาเจ้าก็ได้เนาะบ่เรียกตวนก่อนเนาะพระเจ้าตาเจ้าก็ได้ปล่อยให้เพิ่นมาอาบน้ำโอ้
ไหนขอดู
ย เอา เจ็บตาเบิดแล้ว
โจรโจรข้างหลังบ่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่
นู่นนู่นนู่นข้างหลังนู่นที่ว่างๆนู่นโจร
เปลี่ยนฉากเปลี่ยนฉาก
เดี๋ยวมืออื่น
ฮะ
พรุ่งนี้
อ๋อ
บ้าวันเนี้ยแหละต้องเล่นให้จบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอา
วันนี้เลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรเล่น
มี เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเล่นอีก
แล้วมันทำเรียกอะไรวะ
ฮะ
เดี๋ยวไปเรียกแล้วมา เอาเสียงแคนใส่น้ำ
เอาให้จบเลยทีเดียวเลย
เอ้ยจบเลยเดี๋ยว เอาให้จบ อุ้ยดูด่าดูด่ากันดิ เป็นยัง FC ผัวค่อยบ้าไปแล้ว
โจรอยู่ไสเนาะบาดนี้มีดอยู่พี่เด้อ
โจรไม่โจร
มีอยู่นี่
หมดโจรแล้ว
โอ้เป็นตะปนอยู่บ่เนาะ
อ้าวเดี๋ยวเบียร์จะเป็นโมลาแล้วออกมาจากพระอบแล้ว
โบราเบียร์บอกผมเคยเบิ่งไหม
เออเจ้าก็ออกมาวิดวัดวิวายเร็วๆเร็วๆแล้วโจรก็จะแย่ง
ช่วงตอนต่อไปจากนี้นะฮะ
เออ
ในขณะที่เสียงนะ
ฮะ
ฮะ
จันทโคลบบ่
จะโคลบ
แม่นจันทโคลบ
ในขณะที่จันทโคลบนะครับซึ่งได้เปิดอมในกลางทาง
เดี๋ยวเอาไมค์พี่
โมลาก็ออกมา
ในขณะนั้นเองนะฮะโจรป่า
โมลาก็ออกมา
โบราณ
โมลาต้องออกมาก่อนแล้วโจรป่าก็มาแย่งโมลา
โบราณก็ต้องไม่เป็นผู้หญิงสิไม่เป็นพระฤาษี
เป็นผู้หญิงถอดเสื้อก่อนเร็วๆมันไม่มีใครแล้วเร็วๆเจ้าต้องเป็น เอาเร็ว
ในขณะนั้นที่
เร็ว FC รออยู่
เดี๋ยว
เอาเร็วเร็ว
ปรับ
เร็ว
เดี๋ยว
มุมกล้องก่อนเห็นแต่เห็นหัวหาย
เร็ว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 รอโมลาก่อนอย่าเพิ่ง
ที่จันทโคลบกำลังเดินทางกลับบ้านพร้อมกับ พระอบของพระเจ้าตา
เออเอาแล้วโมลาออกมา
เดี๋ยวอันนี้เคยเป็นพระเจ้าตาเคยชิรับก่อนเคยรับเจ้ากระเด็นออกไปมา
เออเอา
ย้อนความเดิมนะครับผม
ย้อนความ
หลังจากที่
อันนี้
จันทโคลบได้ไปรับพระอบจากพระเจ้าตาเนาะนะครับ
อันนี้คือดาบวิเศษของพระเจ้าตา ที่มอบให้
อ๋อ คือไม่แกล้งขี้มันนี่
อืม
กิน
เป็นยังไงกินเป็นไง
โอ้นักก็ตดบีไหม
โบราณจะมาอาบน้ำ โอ้ย
เอาในขณะที่
พระเจ้าตาจังเลยค่อยกล้ามอบให้เนาะ
โจรปลาเอาไปจากโจรปลาเลยนี่ โอ้โห
เอา
ความในขณะที่
เอาคนพาอยู่
จันทโคลบเดินทางออกจากพระเจ้าตาไป
กำลังขี่ม้าเนาะ
กำลังขี่ม้า
หลังจากนั้นเองครับ เหตุการณ์ที่บ่คาดฝันนะครับก็เกิดขึ้น โดยมีโจรป่าชื่อมักดำ ซึ่ง ออกมาจากเขามาเจอกับ จันทโคลบเลยพอดีจังฟังเลยจังวีจัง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 ฟังจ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 ัง
หยุด
เจ้าเป็นไผมาแต่ไส
ข่อยสิกลับเมืองข่อย
เจ้าถือหยังมา
อันนี้เป็น